ตาสว่างเพราะแสงไฟใจสว่างเพราะแสงธรรม ในเช้าของวันนี้มารับธรรมะกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกในหัวข้อที่ว่าปฏิบัติธรรมอย่างไรเราถึงจะเข้มแข็ง นิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกขอเน้นแบบภาษาชาวบ้านนิมนต์ครับ
เอามา ก่อนอื่นก็เจอกันก็เป็นบุญวาสนาเนาะรับบุญรับบุญช่วย ช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาให้ยาวนานทุกท่านเทอญสา
สาธุ
ปฏิบัติอย่างไรให้เข้มแข็ง ก่อนอื่นก็คือต้องเน้นมาดูตัวเองก่อนครับ การที่เรา รู้ตัวจนหมดตัวรู้ตนจนหมดตนนั่นเอง เห็นไหมว่า มาดูตัวเองปฏิบัติแล้วอย่าไปดูคนอื่น อย่าเอาหู เอาตา ไปใส่ใจมองคนอื่น เราต้องมองตัวเองแล้วก็อย่าไปฟังเสียงคนอื่นต้องฟังเสียงตัวเอง เห็นไหมว่าการที่เราจะเข้มแข็งได้ ก็คือเราต้องมั่นใจในการกระทำของเรานั่นเองใช่ไม่ใช่
ครับผม
อืม ถ้าเราคิดว่าทำถูกแล้วต่อให้เสียงเข้าหูตาเห็นรูป ใครจะพูดอย่างไร เราเป๋ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
เออก็นั่นคือความเข้มแข็งถ้าเราเป๋ไม่ได้นั่นคือเข้มเข้มแข็งแล้วใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเขาพูดอย่างนั้น มี อยู่เป่าหูได้อยู่เนี่ยเข้มแข็งไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่
เราก็เป็นได้แค่ปุยฝ้ายปุยนุ่นแมนบะ
ค่ะ
อ่าทำให้เราปิวไปปิวมา เหลือไม่เท่าเดิมแมนบะ แต่ถ้าเราหนักแน่น และมั่นคง เราก็คือเข้มแข็งนั่นเองครับ พระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าวิริยะอุตสาหะอดทนอดกั้น ทนถึงที่ได้ดีทุกคนใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ทนเอา อืม หนักก็ทน เบาก็สู้แมนบอ
ครับผม
ว่าแมนหนักบ่สู้ดอกกูแลนนี้นี่มันบ่แอนนะครับ พอยิ่งเจออะไรมากๆพระพุทธเจ้าถึงได้บอกว่าขอบคุณมารแมนบอ แต่เราเจออะไรนิดหน่อยเป็นไง วิ่งไปตั้งหลักไกลๆแมนบอ
แม่นค่ะ
ยังย่องมาไหม เริ่มใหม่อีกแล้วครับท่าน เข้มแข็งหรือยังดิเนี่ย บอแล้วแมนบอ อืม เป็นไผ่ลู่ลมไปแล้วแมนบอ อืม เห็นไหมไผ่ลู่ลมบางทีมันก็ โน้มลงไปโน้มลงไปมันคืนตัวไม่ได้แมนบอ
แม่นครับ
ต่อให้ไม่หักแต่มันก็คืนตัวมาตั้งเหมือนเดิมไม่ได้ ชัดไหมครับ
ชัด ชัดค่ะ
แข็ง แต่บ่ทนแมนบอ เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องมาดูตัวเอง พยายามดูตัวเองว่าถ้าตัวเองไม่ได้ทำผิด จนเกินไป เราทำไมต้องหวั่นไหวถามเจ้าของเบิงตัวหล่ะแมนบอ การที่เราจะเข้มแข็งได้ก็คือ จุดนั้นแหละครับ จุดที่อย่าฟังคนอื่นเขาจนเกินไป แล้วก็บ้าตามเขาไปแมนบอ หรืออย่าเห็นแก่ สิ่งนั้นสิ่งนี้จนเกินเหตุ แมนบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แม่นครับ
อืม เพราะว่า เฮาเท่านั้นแหละที่ยืนยัดได้กันว่าอีหยังก็สร้าง สมมุติเนาะเฮาเป็นหนี้เฮาบ่ใส่ไผมาใส่แทนเฮา
บ่มี
คือบ่คิดจังสีแม่นบ่ อ่ามีบ่ไผที่บอกว่าเอ้ยสิใส่ให้มันเบิดน่ะนะ คันมีก็คือแสดงบุญหลายทักแน่นแม่นบ่ อืม คันว่าจังซั่นตายโลดแม่นบ่ อืม มันบ่มีดอกครับ เพราะนะเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้เองแม่นบ่
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้น เราต้องหวั่นไหวไหม บ้าไปตามเขาได้ไหม
ไม่แล้วค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะ จะบ้าตามเขาไปก็เอามาก่อนแม่นบ่ <laughs> เอามาใส่หนี้สะก้อนแม่นบ่ อืม ชัดไหมครับ เพราะเราจะเข้มแข็งก็คือต้องเอาตัวรอดได้ได้ก่อนในเมื่อตอนเนี้ยเรายังยักแย่ยักยันอยู่เนี้ยแมนบา
แม่นครับ
อืม เฮาสิเฮ็ดอีหยังเฮาก็ต้องแบบปลดเจ้าของสะก่อนตัวละแมนบา
ค่ะ
อืม จะโปรดคนอื่นก็ต้องโปรดตัวเองด้วยแมนบา ลงแม่ก็คือกันละกันจะโปรดเจ้าของบ่ได้ก็สิบ่โปรดพวกสูคือกันแม่นบ่ อืม ไผสิว่าเห็นแก่ตัวก็เห็นตัวบ่เห็นตัวเองก่อนจะไปเห็นผู้พันใดก่อนน่ะแม่นบ่
ค่ะ
อืมคอยบ่เชื่อดอกว่าไผสิว่าโปรดผู้อื่นก่อน ก่อนโปรดได้ที่เจ้าของก็โปรดเจ้าของได้แล้วเจ้าโปรดจะผู้อื่นได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ซอยเจ้าของบ่ได้ซอยผู้อื่นได้บ่แม่นบ่
บ่ได้ บ่ได้แล้วค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรามีลูกมีหลานเขาก็จะว่าคำนี้คือการกับซอยเจ้าลูกหลานบ่ได้ซอยผู้อื่นก็บ่ได้แมนบ่
แม่น
ชัดไหมครับ
ชัด
ชัด
นี่คือทางโลกมันบ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องช่วย เพราะอะไรต่อให้เราปฏิบัติได้แล้วเราก็ต้องถอยกลับมาช่วยแมนบ่
แม่น
คันบ่บ่ซอยเลยมีบ่บ่ไม่มีดอกครับพระพุทธเจ้าก็ถอยมาซอยลูกซอยเมียซอยพ่อซอยแม่คือกันแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
ครับผม
อืม พอทนหูแล้ว ก็ยังถอยมาซอยแม่นบ่
ค่ะ
แม่น
อืม บ่แม่นว่าพระพุทธเจ้าบ่ซอยนะครับเพิ่นก็ไปฮู้เบิดแล้วแปนแล้วเพิ่นก็จะกลับมาซอยลูกซอยเมียซอยพ่อซอยแม่แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เห็นไหมก็ต้องมาเริ่มใหม่เหมือนกันแม่นบ่
แม่น
มาเริ่มฉุดช่วยมาเริ่มใช้เวลาเหมือนกันแมนบ่
ใช่
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิฮู้แมนบ่
แม่น
อืม ไม่ใช่ ไปแล้วไปเลยนะครับ ท่านก็ยังต้องกลับมาช่วย มาช่วยเพื่อให้ ทุกคน ได้ เท่าที่ควรได้ ควรมีควรเป็น แมนบ่ค่ะ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
อืม เพราะว่าตามบุญตามวาสนาเหมือนกัน เห็นไหมอ่ะ ไม่งั้นคงไม่มีปางเปิดโลกเหมือนกันใช่ไหมพระปางเปิดโลกคือปางของพระพุทธเจ้าที่ท่านเสด็จจากดาวดึงส์ท่านไปดาวดึงส์ทำไม ท่านไปโปรดพระมารดาเห็นไหม มารดาคือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยยังไปอยู่ใน ภพนั้นใช่ไม่ใช่ ภพดาวดึงส์ ท่านจึงต้องการโปรดพระมารดาให้หลุดพ้นไป สูงกว่านั้น นะสามเดือนนั้นไปโปรดพระมารดา ชัดไหมครับ
ชัดครับ
ว่าสักก็ไปหาเบิ่งเอาเองเด้อ อืมคอยว่าพระเจ้าสัตว์ละคอยก็บ่ได้ฮู้คือกัน จักบุ เด้ออ่าแม่นบ่ อย่ามาหาเข็นกันเด้อ ไปเข็นเอาเองโน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมแม่ก็พูดไปตามความ รู้เท่าที่ พูดได้ เท่าที่พูดได้ นอกนั้นก็ไปหาเอง แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรก็แล้วแต่ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านก็มาจากการกระทำของท่านนะครับ อ่า เห็นไหมว่าท่านต้องเข้มแข็งไหมครับ
เข้มแข็ง
เข้มแข็งครับ
เข้มแข็งจะต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม ท่านก็ยอมให้พ่อด่าเหมือนกันแม่นบ่ ยอมให้แม่ด่าเหมือนกันยอมให้ลูกเมียว่าเหมือนกันแม่นบ่
แม่นครับ
อืม ยอมให้เขาคิดผิดคิดถูก เพื่อลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแม่นบ่
ครับผม
แม่นค่ะ
เออเพราะฉะนั้นทนไหมครับ
ทนค่ะ
เข้มแข็งไหมครับ
เข้มแข็งครับ
เข้มแข็งค่ะ
เห็นไหมว่าท่านเข้มแข็งมาก่อนเราแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเราโดนแค่มิตรสหายโดนแค่คนอื่นไม่ใช่พ่อใช่แม่ไม่ใช่ใครสักหน่อย ถูกเห็นอย่างเจ้าคะแม่นบ่
ค่ะ
ว่าซุ่มนั่นเลี้ยงเจ้าบ้าบอแม่นบ่ ชัดไหม
ชัดครับ
ชัดครับ
อืม พ่อแม่ก็เลี้ยงเขามาแม่นบ่
แม่นครับ
จังมาเว้าได้จังมามีแห้งอยู่ถูกมือแม่นบ่ เพราะนั้นเขาก็ต้องเบิ่งว่าเขาควรสิ เชื่อไผ เพราะฉะนั้นน่ะเชื่อพ่อแม่ ก็ดี แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะหลุดพ้นไปมากกว่าพ่อกับแม่เขาก็ต้องไปเรียนรู้มาหลายกว่าพ่อก็แม่แม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าเรียนรู้มาหลายกว่าพ่อก็แม่เราซอยพ่อแม่บ่ได้มันยาไปเรียนแม่นบ่
ค่ะ
ไง หลักกตัญญูรู้คุณนั่นแหละครับถึงจะบรรลุถึงเป้าหมายได้อันสูงสุดแต่ถ้าไม่มีความกตัญญูต่อให้คุณบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดได้คุณก็เดี้ยง คุณก็ร่วงเป็นใบใบไม้เหมือนกันแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
ร่วงแล้วก็ก็กวาดทิ้งแม่นบ่เผาทิ้งแม่นบ่
ครับผม
แต่ถ้าคุณมีหลักกตัญญูอยู่คุณก็เป็นไม้ที่มีแก่นสารต่อให้คุณตาย ก็มีความหมายแม่นบ่
แม่นค่ะ
ทิ้งดีไว้ เห็นบ่ที่เอาแบบใดเลือกได้แม่นบ่ เห็นไหมเข้มแข็งไหมครับ
เข้มแข็งค่ะ
เข้มแข็งครับ
อ่า เพราะกว่าจะมามีวันนี้ก็ต้องเข้มแข็งเหมือนกันแม่นบ่
ครับ
เข้มแข็งให้เขาติดทิ้นนินทาเข้มแข็งให้เขาจะว่าอย่างไรก็ไม่สนแม่นบ่
ครับผม
เพราะเป้าหมายเราไปถึงเป้าหมายได้แล้วหรือยัง นั่นต่างหากครับ เพราะว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาจะพาไปเป้าเขาแม่นบ่
แม่น
ก็สิพาไปค้ำเป้าเขาอยู่หันละแม่นบ่
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็เอาแล้วแต่ไผ่คือกันแม่นบ่ เขาก็มีเป้าว่าแม่นบ่ก็ค้ำเป้าเจ้าของแต่ตีแม่นบ่ อืม ค้ำหาเป้าเจ้าของมันพอแม่นบ่ เป้าหมาย ไปถึงแล้ว แล้วเราถึงจะเรียกว่าได้มรรคได้ผลแล้วถึงกลับมาช่วยคนอื่นได้ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราได้แล้วเราต้องไปใส่ใจกับคำพูดของคนอื่นไหมครับ เพราะอะไรเพราะเราได้ ได้แล้วเราเข้มแข็งแล้ว สนใจคำพูดของคนอื่นเพื่ออะไร ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเราฝึกความเข้มแข็งมาแล้ว คำพูดของคนอื่นไม่ได้มาทำร้ายเราได้ถ้าเราไม่ลงมือทำแม่นบ่
แมนครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ดีตามปากใครไม่ได้ถ้าเราไม่ลงมือทำใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเอง นั่นนะครับคือการฝึกตัวเองให้เข้มแข็ง คืออย่าฟังเสียง นกเสียงกา ฟังได้ แล้วก็เห่าหอนตามมันได้แต่อย่าไปเห็นตาม <laughs> แม่นปะ
แมนครับ
ค่ะ
อ่า นกบางอะไรมันก็พูดมันมันมันร้องไม่เหมือนกันใช่ไหม นกบางตัวมันก็บอกกูกูของกูของกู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  <laughs> แม่นปะ
แม่นค่ะ
แมน
นกบางตัวมันก็ห้องปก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 มันยังยังมันห้อง <laughs> อ้าวไปได้นี่เขาก็ยับ ไปฟังจนว่าไม่ได้ประโยชน์แม่นบ่ฟังเราได้ประโยชน์ฟังเราแม่นบ่
ค่ะ
ก็พยายามทำในสิ่งที่ ตัวเราทำได้ เราต้องมั่นใจว่าเราทำดีหรือยัง ถ้าฟังแล้วทำไม่ดีก็รีบแก้ไขแม่นบ่ รีบเปลี่ยนแปลงตัวเราให้มันดีอย่าไปเอาใส่ใจสิ่งรอบข้างก่อน เพราะถ้าใส่สิ่งรอบข้างก่อนเนี่ยเราจะเอามาใส่ตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเสื้อเขาที่ใส่มันก็คับก็หลวมแม่นบ่ เขาบ่ได้ พ่อกับเจ้าของใดแม่นบ่ พ่อก็เจ้าของมักนั่นน่ะแม่นบ่ อืม เพราะฉะนั้นน่ะเราชอบแบบไหน จงโฟกัสเป้าหมายของเราแล้วไปให้ถึงก่อนไปถึงก่อนแล้วเราถึงจะมาแบ่งปันผู้อื่นได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบ่งปันโดยยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับไม่ใช่แค่สมมุตินะครับ ถ้าสมมุติสมมุติอยู่มันมันยังไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะ
อืม มันต้องถึงก่อนแล้วจริงๆถึงจะเอามาให้คน เห็นได้ โดยที่พร้อมพยานและหลักฐานแมนบา
ค่ะ
การสมมุติอยู่นะมันก็สมมุติอยู่หละแมนบา ใครก็สมมุติได้ ก็สมมุติกันไปโลกนี้ก็คือโลกแห่งการสมมุติแหละครับถ้าเราจะอยู่กับโลกปัจจุบันเราต้องสมมุติให้เป็นแมนบา อืม ก็สมมุติไปไม่ว่ากันสมมุติให้มีความสุข สมมุติให้มีสมมุติให้เป็น เป็นไปตามกัน ตามปัจจุบันได้ก็อยู่กับโลกปัจจุบันนั่นเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะล่องลอยอยู่มันก็ไม่ได้หรอกครับต้องอยู่ให้เป็นด้วยแม่นบ่
ครับ
อยู่กับโลกปัจจุบันให้ได้ แล้วก็เรื่องการปฏิบัตินั้นเป็นอีกภพภูมิหนึ่งที่ทางภายในแม่นบ่ ทางจิตวิญญาณ เราจะนำจิตวิญญาณของเราไปทางไหนมันอีกเรื่องหนึ่ง ก็ให้รู้ว่าจิตกินบุญ ถ้าจิตคุณอ่อนแอลงนั่นแสดงว่าจิตคุณน่ะกินบุญน้อยมันบ่ไม่แห้งแมนบ่
ค่ะ
ครับผม
ทำไงให้จิตเข้มแข็งทำให้จิต เรียกว่า มั่นคงก็คือคุณต้องสร้างบุญ หรือว่าสร้างผลทานก็ได้ให้มากขึ้น จิตมันก็จะเข้มแข็งขึ้นมีพลังแมนบ่ครับ
แม่นครับ
ร่างกายกินอาหารทั่วไป แต่จิตต้องกินบุญ จิตกินผลทานก็ได้ คุณท่านออกไป แล้วมันสิหูว่ามันอิ่มขึ้นมา มีพลังขึ้นมาผู้บ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จัดบ่ค่ะ
ชัดค่ะ
ผู้ที่ถามเรื่องจิตนั่นเข้าใจบ่ค่ะ เออเข้าใจแล้วเด้อประเทศนี้เด้อเห็นบ่มันสัมพันธ์กันอยู่นี่แหละครับแม่นบ่ กายเนื้อกับกาย ข้างในเนี่ย ถ้าเรา กินบุญมากๆเนี่ยคือจิตกินบุญมากๆก็กลายเป็นจิตทิพย์ หรือว่ากายทิพย์อาศัยอยู่กายเนื้อครับ ใช่ไหมครับ
ชัดครับ
ชัดค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสร้างบุญให้มากสร้างผลทานให้มากเพื่อที่จะได้มีกายทิพย์อยู่ แม่นบ่
แม่นครับ
อาศัยกายเนื้อนี้อยู่อย่างชัดเจน ชัดบ่ค่ะ
ชัดครับ
บ่แม่นจะเป็นวิญญาณอยู่อันเด้อ วิญญาณเขาเรียกว่าผีแม่นบ่ แต่กายทิพย์เขาเรียกว่าอะไรครับ
จิต
จิต บางจิตมาอีกแล้ว กายทิพย์ บ่แบ่งวิญญาณเราเด้อ อ่าถ้าเราไม่ไม่มีบุญก็เรียกว่าวิญญาณมันบ่ ต้องล่อเขามันว่าให้เขาให้มันบ่ แต่พอกายทิพย์น่ะกายทิพย์ระดับขึ้นไปก็ ระดับขั้นหยาบขั้นละเอียดขึ้นไปอีกก็เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก่อนมันบ่ เห็นไหม เป็นเรียกว่าอะไร จิตที่พัฒนาขึ้นมามีบุญมากขึ้นก็เป็น นางฟ้าเป็นเทวดาอยู่ข้างในดิแมนบ่
ครับผม
ค่ะ
แล้วมากขึ้นไปอีก ก็เป็นเทพแล้วแมนบ่
เป็นเทพเป็นพรหม
เทพก็มีหลายระดับชั้นอีกแมนบ่
ค่ะ
แม่น
นั่น นะกายละเอียดเข้าไปถึงที่สุดที่สุดถึงจะเป็นมหาเทพแมนบ่
แม่นครับ
ค่ะ
นั่น คำมหาเทพคือคือ กายละเอียดมากที่สุดถึงที่สุดแล้วก็ครองจักรวาลนี้หรือว่า ปกป้องคุ้มครองจักรวาลนี้ ชัดหรือยังครับ
ชัดครับ
ชัดค่ะ
อ่า เขาได้ซ้ำนี้เขาก็บอกว่าไงแล้วแม่นบ่ ได้ซ้ำนี้บอกว่าได้เบิดแล้วแม่นบ่ ได้ซ้ำนี้บอกว่าได้หลายก็มหาเทพมหาพรหมบุญ โอ้ยพวกสูเนาะ มันบ่แม่นเที่ยวสิได้ง่ายปานนั้นเด้อค่ะ ได้บ่ย้อนว่าคาถาว่าเวทมนต์ก็มีแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
ควบคุมด้วยคาถาเวทมนต์ สวดมนต์ถอยหลังก็เก่งแม่นบ่ เชื่อว่าทุกคนเฮ็ดได้เบิดล่ะครับ มันอยู่ที่การฝึกฝนแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
ถ้าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นล่ะครับแม่นบ่
แม่นครับ
แต่เฮาก็บ่ฮู้หรอกว่ามันเป็นออกมาแล้วมันความบริสุทธิ์มันมีซ้ำใดแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปรู้เองข้างหน้าแม่นบ่
ครับ
ไปรู้เองเมื่อวันหนึ่งรับผลแม่นบ่
แม่น
แต่รับผลก็ตายอีกแล้วแม่นบ่ปะที่นี่แม่นบ่
แม่น แม่นเจ้าค่ะ
บ่ท่านได้แก้ไขอีกแม่นบ่
แม่นแม่น
ค่ะ
ชัดบ่คะ
ชัดเจ้าค่ะ
ชัดแล้วสิแก้บ่คะ
แก้ครับ
พยายาม
เออ แล้วแต่พวกสูดอกข่อยบ่บังคับสูดอกแม่นบ่แต่ข่อยก็ยังหาอยู่นี่แม่นบ่ นะแต่ข่อยก็เฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
อืม ข่อยก็บอกเลยไปแล้วจะแล้วแต่พวกสูเฮ็ดเอาคือกัน ข่อยก็มันอยู่นี่มันเฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่
เจ้าค่ะ
มันนอนพร้อมเดี๋ยวมันจะมาอย่าเด้อพวกสู นอนสู่มันอยู่นี่ล่ะแม่นบ่ นี่เป็นหยังบ่ได้ก็นอนสู่สันตัวแม่นบ่
แม่น
อืมสำบายครับ นอนกองกายะนี่ล่ะมันมีหยังดอกดอกอืม ไปอ้าวมาค่าใจอีกบ่
บ่ครับ
แจ้งหรือยัง ว่าแจ้งก็ไปซื้อไฟเอา แม่นบ่อ่าซื้อไฟมานำทางเอาโลดแจ้งเมื่อไหร่ทับทาถูนั่น
แจ้งค่ะ
แจ้งที่ แจ้งว่าจังไหนคะ
แจ้งว่าคือ คือจิตจิตวิญญาณนี่มันก็ เกี่ยวแก่ที่เราสร้างบุญสร้างกุศลนะ
วิญญาณน่ะก็คือเราที่ต้องนั่งขอแม่นบ่
แน่
ขอแน่ขอน้อยขอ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 อยู่นี่
เออ
วิญญาณที่นี่
แน่
นั่นแสดงว่าเฮาบ่ทันเฮ็ดไว้แม่นบ่
แน่
แม่น
คันเฮาเฮ็ดไว้นั้นคือกายทิพย์
อย่า
เป็นระดับเทวดานางฟ้าเทพพรหมขึ้นไป ละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไปถึงจับต้องไม่ได้ อืมชัดไหมครับ
ชัด
ใช่
กายทิพย์ซ่อนอยู่ในกายเนื้อ เห็นบ่ เขาจึงจะเรียกเปรียบเป็นบ้านหลังหนึ่งแม่นบ่
แม่น
พระพุทธเจ้าเปรียบเป็นบ้านหลังหนึ่งเนี่ยกายเนื้อนี่ เพราะฉะนั้นจะอาศัยอยู่กี่ร่างก็ได้แม่นบ่
แม่น
บ้านหลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณจะให้กายทิพย์ หรือจะให้แค่วิญญาณ
แล้วแล้วเราต้องทำมากเท่าไหร่นะคะถึงจะได้เป็นกายทิพย์
limit ไม่ได้ไม่มีใครจำกัด limit นะครับเพราะอะไรคุณต้องรู้เองมันบ้า เพราะว่าคุณจะสร้างสมอะไรมาในอดีตชาติ ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับการว่าเท่าไหร่แม่นบ่ ถ้าถามว่าเท่าไหร่เนี่ยมันต้องต้องว่าเท่าไหร่ถึงจะรวย แม่นบ่
ค่ะ
คุณมีร้อยล้านคุณก็ยังบอกว่าบ่มีอยู่นี่แม่นบ่
ค่ะ
เห็นบ่ limit มันจำกัดไม่ได้ไหม อ่าเพราะว่ามีร้อยล้านไปเฮ็ดอันนั้นก็เบิดแล้วมันบ่ไปซื้อที่แปลงหนึ่งซื้อบ้านหลังหนึ่งรถคันหนึ่งรถคันละหลายล้านก็มีร้อยล้านก็มีคันหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
มันพอบ่ละบัดนี้ <laughs> ได้รถคันหนึ่งบ่ทันได้บ้านอยู่แม่นบ่
แม่
ค่ะ
มันก็จำกัดบ่ได้คือเก่าแม่นบ่
อืม
เห็นบ่
น่าสิมีกำหนดจำกัดทำเท่านั้นเท่านี้พอเนาะแม่
การไม่จำกัดปานนั้นพระพุทธเจ้าก็คงสิบ่เกิดห้าร้อยศาสตร์กันแม่นบ่ ไปฟังประวัติของพระพุทธเจ้าด้วย ท่านเกิดมาแล้วห้าร้อยชาติแม่นบ่
แม่
ชาติสุดท้ายจึงมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแม่นบ่
แม่
แล้วชาติก่อนที่จะมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านมาเป็นพระเวสสันดรอ่ะท่านท่านทอใดท่านถึงถึงถูกไล่ออกจากบ้านจากเมือง
มาท่าน นั่นแหละจังว่าท่านท่าน
เพื่อสู่
นาทีให้ท่านมีกำหนดกฎเกณฑ์เท่านั้นเท่านี้
อ่าการมีกำหนดกฎเกณฑ์พระพุทธเจ้าก็คงกฎไว้แล้วเกณฑ์ไว้แล้วคือกันแม่นบ่ เพิ่นก็สิบอกว่าพวกสูท่านมาจากชาติแม่นบ่
แม่
เพิ่นก็จะบอกว่าเพิ่นท่านมาแล้วห้าร้อยชาติเพิ่นจะมานั่งเถอะเลยบ่เว้าอยู่หั่นแม่นบ่ เห็นบ่ พอย้อนว่าอย่างเพิ่นบ่เว้าก็ย้อนว่าผู้พ่อแล้วเพิ่นบ่
แม่
พวกสุเอตอโรดแม่นบ่
พอแล้วก็แบ่งให้แม่พอเอ้ยใช่
แบ่งได้ก็แบ่งเบิดแล้วแต่ว่าต้องเฮ็ดตามเบิดแม่นบ่ เฮ็ดได้ยังแต่บัดนี้นี่
จะชาติเดียวจะตายมันจะชาติเดี๋ยวนี้ระลึกชาติได้ไป
ได้แล้วนั่นแหละเห็นบ่
แต่สัตว์แต่
ระลึกระลึกระลึกชาติก็ความตายได้ไป
เออ
อืมนั่นแหละ
นั่นล่ะ
ได้จักชาติได้อีกจักชาติตัวสิฮอดห้าร้อยชาติ
แต่ เออแต่แต่ศาสตร์เดียวแค่มาหูว่ามีบาปบุญคุณโทษจริงก็ยังเฮ็ดได้ส่ำนี้ท่านศาสตร์หมู่นั้นบ่ฮู้หยังเพราะเม็ดเราเฮ็ดได้จักบาทก็บ่ฮู้
ก็นั่นแหละ
ระลึกมันได้
ระลึกบ่ได้เลยเนาะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว แล้วพอดีเฮาสิเกิดอีกจักพันชาติบัว
ระลึกมันได้แล้วว่าเห็นบ่
นั่น
ยังว่าไปหารอยชาติต่อแม่นบ่
แม่
อืม
ผู้ขามาคิดจังซี่เลยแม่แค่มาพ่อว่ารู้จักว่ามีบาปมีบุญคุณโทษอันไหนเหตุแห่งทุกข์มาพึ่งมารู้ในชาตินี้เราชาติหมู่นั้นบ่ฮู้อิหยังจักได้ทานจักบาทคือบ่
อืม นั่นแหละ ไอ้ผลทานนี้ จริงๆแล้วมันก็ทานเพื่อให้เรามีอยู่มีกินอยู่ในปัจจุบัน
แม่
เพื่อที่จะรักษา คุณงามความดีไว้แต่การที่เรียกว่าเราจะเอาจริงในการที่จะเข้าพระนิพพานจริงๆเนี่ย เราต้องเห็นแก่ตัวจริงๆโดยที่เราไม่ยื่นมือช่วยเหลือใครเลยครับ
อืม
ถ้าเรายังยื่นมือช่วยเหลือกันอยู่เนี่ยเรายังต้องเกี่ยววิบากกรรมกันไหมครับเราต้องสาวต้องดึงเขาขึ้นมาเนี่ย เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เราอาจตายก่อนเขาก็ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นแก่ตัวก็หมายถึงว่าถ้าเราคุณอยากจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ของคุณโดยที่คุณจะไปเข้าพระนิพพานเนี่ยคุณต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยไม่ต้องไปดุไปด่าใครไม่ต้องไปช่วยเหลือใครครับ ไม่ต้องยื่นมือยื่นแขนให้เขาดึงเอาแม่นบ่ ทำได้ก็อนุโมทนาด้วย แม่นบ่คอยเกิดที่สาธุสาธุเอาคอยได้บุญน้ำกันคือกันแม่นบ่
แม่
อืม เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถ้ายังทำไม่ได้เราก็ต้องนี่แหละต้องฉุดต้องช่วยกันไปอยู่เนี่ยแม่นบ่
แม่
อืมโลมาก็ต้องมาเกี่ยวกับว่าพวกสูอยู่เนี่ยแม่นบ่
แม่
อืม สอนลงไปสอนได้จัก จักมือมันลืมแล้ว <laughs> แม่นบ่
แม่มันบ่พอมือใดอันลืมนะ
มันส่งคืนอีกแล้วแม่นบ่
เออแม่น
ค่ะ
นั่นแล้ว
บ่พอนาทีสองนาที
อันนั้นแหละที่มันมันไปเห็ดยังยากอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
ได้ยินแล้วฮู้แล้วแม่นบ่ แต่เห็ดแล้วยังยัง <laughs> มัน
นั่นแหละมันจังว่า
นั่นแล้วมันมองนั่นแหละครับอืม ได้หรือยังยังอีกแล้วมันบ่
ยังแล้ว
อืม เพราะว่าอันนี้แหละสำคัญครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเนี่ยเห็นไหมแค่พูดแค่บอกเนี่ยก็ยังเกี่ยวกรรมกันแม่นบ่
ค่ะ
อืมพอพนพอใจบ่พอใจแล้วแม่นบ่ กระทบกันอีกแล้วแม่นบ่ อืมเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญครับ เพราะการที่จะมาพูดเนี่ยก็เสี่ยงต่อการกระทบกระทั่งนี่แหละครับแม่นบ่
แม่
อืม ถ้ากระทบกันไปกระทบกันมาก็มีการเดี้ยงการมีการทุกอย่างแหละครับแม่นบ่ ใครเดี้ยงก่อนกันเท่านั้นแหละแม่นบ่ อืมอย่าดีใจแม่นบ่
ค่ะ
มาเฮ็ดได้แล้ว อืมเพราะว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์ต้องซ่อมแม่นบ่ กระทบกันสีอ่าถ้าเปรียบเป็นรถคันหนึ่งผู้เจ้าได้บอก เราเฉี่ยวเราชนกันเราต้องซ่อมไหมครับ
ซ่อม
อย่างน้อยก็สีถลอกปอกเปิกแม่นบ่ อืม แล้วยิ่งกว่านั้นก็ต้องเปลี่ยนอะไรแม่นบ่
ค่ะ
ชัดไหมครับ พระพุทธเจ้าพูดเพื่อให้เรารู้จักระมัดระวังนะครับเปรียบเป็นรถคันหนึ่งเปรียบเป็นบ้านหลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นบ้านหลังหนึ่งก็ต้องมีการซ่อมแซมไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนะไปพิจารณาเองว่าควรจะเข้มแข็งกันประมาณไหนแม่นบ่ ลิมิตอยู่ที่ทุกคนแม่นบ่ รู้ว่าควรประมาณไหนเข้มแข็งประมาณไหนถึงจะทนได้แม่นบ่
ค่ะ
ทนบ่ได้ก็ลื้อไม่เถอะแม่แม่นบ่
แม่นครับ
เฮ็ดไม่เถอะแม่แม่นบ่